ก็เราอยู่ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเรือ USS Midway นะครับ แล้วก็ตรง USS Midway จ่าเดินผ่านมาประจำแต่ไม่เคยสังเกต ไอตัว plaque ตัวนี้มาก่อนนะครับ แต่อ่านใจความแล้ว เขาสร้างมาให้รำลึกถึง วันที่ 7 เดือนธันวาคมปี 1941 พอจ่าพูดวันไปทุกคนก็รู้แล้วครับ ก็หมายถึงอะไรก็ Pearl Harbor ที่เกิดการ จู่โจมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาสร้าง ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์อะไร statue
Statue
Statue.
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ใช่
สร้างอนุสาวรีย์
อนุสรณ์สถานประมาณ
อนุสาวรีย์สถาน สิ่งนี้มาเพื่อรำลึกถึง 2,335 คนที่ได้เสียชีวิตไปในวันนั้นนะครับ ก็ เอามาฝาก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าขอมาเปิดคลิปแบบเป็นเฉพาะเสียง แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูคลิปที่สุดยอดบะกล้วยเต้ที่ดีสุดยอดสุดยอดสุดยอดแต่ มันสุดยอดแบบไหนนะครับ วันนี้จ่าได้มีโอกาสพาน้องๆ คือพลทหารเจคกับพลทหารพีทที่เป็นคนไทยและเป็นทหารอเมริกันเชื้อสายไทย เราจะไปบุกเรือ USS Midway ถ้าใครตามจ่าคงเห็นรูปภาพและเรือลำนี้ว่ามันสวยงามขนาดไหน เรือลำนี้ได้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้กับเมืองซานดิเอโกไปเสียแล้ว แต่วันนี้คลิปนี้ จ่าจะพาเข้าไปดูในจุดสำคัญของทหารชั้นผู้สูงสุดในเรือบรรทุกเครื่องบินหรือว่าเรือ USS Midway เราจะไปดูว่าห้องของเขามีห้องพิเศษอะไรบ้าง นอนตรงไหน มีใครช่วยเหลือเขา กินกันยังไง ต้องตามมาดูครับผม
เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งก็คือ เรามีบัตรทหาร ขึ้นเรือฟรี ไม่เสียตังค์ เฮ้ย อย่าไปโชว์ID <laughs> ไม่เป็นไร ช้าไปแล้ว โอเค เดี๋ยวจ่าจะพาไปดูที่นอนของนายพลนะครับ แต่ว่า ภาษาเรือเขาไม่เรียกว่า general แต่เราจะเรียกคำว่า admiral นะครับ ก็คือ admiral and captain นะครับ หรือว่ากัปตันเรือหรือว่า admiral เพราะว่าเรือพวกนี้ก็จะมี admiral ที่ทำงานด้วย แต่ว่าไม่มีปากเสียง หรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับการเดินเรือของ เพราะว่า มันขึ้นอยู่มันเป็นความรับผิดชอบของกัปตันเรือนะครับ ไปเข้ามามาดูที่นอนเขาครับ
CO Cabin
Sick cap.
CO Cabin
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เจ๋งอ่ะอย่าตกบันไดนะ
ได้จะอยู่บนเรือมานานแล้วไม่ตกแน่นอน
โอ้ snap โอเค สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้นะครับ กัปตันหรือ General พวกนี้ จะมีนาวิกโยธินปกป้อง คนสำคัญเหล่านี้ เพราะทหารเรืออย่างอาจารย์เก่งกับเฉพาะการทาสีเรือไง เราเลยต้องมีนาวิกโยธินหล่อๆแบบนี้เพื่อปกป้องนายพลหรือว่ากัปตันเรือนะครับไปตามมา
Dog zebra. Oh, no, that's zebra. <laughs>
Oh, we can go down here. No, we can't.
When
เห็นไหม มีนาวิกโยธินปกป้องกัปตันเรือกับนายพลครับเข้ามา ทุกคนอย่าคิดว่าทุกคนเข้าทหารแล้วจะมีที่นอนอย่างนี้นะครับ เฉพาะนายพลกับกัปตันเรือเท่านั้นนะครับจะมีห้องแบบนี้ ไม่งั้นเราก็จะนอน ห้องนอนเล็กๆ ตามมาครับ
ผมเคยเป็นครับ
Coffin ครับ
Coffin นะ
โอ้นี่ไง
นี่ Meeting ครับ
Captain Mess
นี่โอ้โห สรุปว่า มี2ดาว2ดาวนะครับ ก็ ที่นอนเขาก็จะอยู่แบบนี้ เสื้อสวยๆหล่อ
มาดูสิ
ๆสุดยอดสุดยอด
โอ้โหที่อยู่
อันนี้ wardroom
Wardroom
Captain's Mess ตรงนี้นะครับ
ทำได้ซันเผา
อ๋อมีแบบมีห้องครัวโอ้
มีห้องครัวด้วย
Wardroom
CS CS1
เฮ้ยขอหน่อยดิ
ไปครับ burger please CS1
ขอสเต็กหนึ่งชิ้นสเต็กเขาให้สเต็กแล้วเนี่ย
โอ้
นี่สเต็ก สเต็ก2ชิ้น โอ้โห แซ่บบอแซ่บบอเนี่ย
อ๋อผมหิวเหลือเกิน
หิวเหลือเกินเอ้ยอย่าไปอย่าเพิ่งไป ติดคุกทหารกัน2คนเลยนะ พีทถ่ายพีทด้วยเป็นไงพีทมาดูเรือแล้วมีความรู้สึก
ตื่นเต้นเลยฮะใหญ่
อยากกลับไปบนเรืออีกปะ ยังไม่
ยังไม่อยากกลับ
ลงเรือ
จะออกมาจะให้กลับแล้ว
ลงเรือ ใช่เลยใช่เลย
ใช่ใช่ไหม
Midway Battle Group, the Theodore Roosevelt Battle Group,
อันนี้ โยมันใช่ไหม
Telecom Top Secret Restricted Area
สงสัยเป็นโยมันนั่นนะ
เออใช่
น่าจะเป็น Headcom
เป็นโยมันนะ
แฟลตคอม
ต้องดูด้วยว่า อ๋อทีวี
ทีวีสมัยเก่า โอ้โห
ชัด
I always thought that General Powell seemed like he was a little more proper and
ทุกคนครับจ่าไม่รู้ว่าจ่าอยู่ห้องอะไรนะ แต่ว่า ห้องนี้จากคนที่เขาบรรยายมาเขาบอกว่าเป็นห้องที่นายพล ใช้เป็นการตัดสินใจ ข้อมูลต่างๆ แต่ไม่ได้มีความตัดสินใจในการเดินเรือเลยนะครับ แต่เขาแบบเหมือนคล้ายๆเป็นออกคำสั่งเรือที่อยู่ใกล้ๆด้วย แล้วก็เรือรอบข้างด้วยนะครับ ในช่วงสงคราม เป็นห้องของนายพลโดยเฉพาะ หรือว่า Admiral ก็จะมีทีมงานของเขาที่ ทุกคนจ่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่วันนี้เรามาหลงเรือแล้ว ตอนนี้คิดว่าห้องนี้มันต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ coding อ่ะ เพราะมันมีเอกสารพวกพิมพ์ดีด พวกอะไรที่ส่งโค้ด ส่งข้อมูลความลับไปให้แน่ ๆ เลยครับ
จะเป็นมันเป็นเครื่องไอ้นั่นมันเป็นของไอที
เขาส่งโทรเลขกันเปล่า น้อง
น่าจะเป็นไอพวก
โทรเลขเหรอ
IC พี่ น่าจะเป็น IC พวก อินเตอร์คอมมิวนิพวก IC พวกนั้น ไม่แน่ใจว่า IC
ไม่ใช่ IC หรอก
ใช่ IC ใช่ไหม มันเป็น radio man มัน
ใครรู้ทางบ้านช่วยตอบด้วยนะครับเพราะงงมาก
IP ป่ะ radio man IP
Break the code break the code โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมาแล้วเว้ย ภาษาเอเลี่ยน ทุกคน ตอนนี้เข้ามาในท้องเรือนะครับ ไม่รู้ว่าเรืออยู่ส่วนไหน ช่วงไหนของเรือ โอ้ snap รูปพวกนี้คือผอบอหรือว่าผู้บังคับบัญชาการหรือว่ากัปตันเรือตั้งแต่คนแรกจนถึงปัจจุบันและคนสุดท้ายนะครับ และคนสุดท้ายก็คงจะเป็นคนนี้นะ 1992 ตั้งแต่คนแรกเลยเขาเก็บรูปมาทุกคนเลยเนี่ย ตั้งแต่เป็นกัปตันเรือ รู้สึกคนแรก โอ้เรือลำนี้ เข้ามากันยา1945 โอ้ สุดยอดว่ะ ทุกคนห้องน้ำของนายพลนะครับ น้องคนนั้นก็จะไปห้องนอนป่ะเนี่ยอ่ะทุกคน กดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
ตะไคร้ครับผมอย่าลืมสับตะไคร้
สับตะไคร้ เออ สับตะไคร้หน่อย
ดูกันนะครับ
อยากดูอะไรเจ๋งๆ อยากดูเครื่องบิน อยากดูอะไรเงี้ยนะ ต้องสับตะไคร้นะครับ
ตะไคร้ครับมันแหลก
สับตะไคร้บอกอะไรบอกภาษาอีสานว่าบอกอีสานนะ
ๆสับตะไคร้ให้มันแหลกๆครับผม
เออสับตะไคร้ให้มันแหลก
สับหัวสีไข่บอก
ฮะ
ๆสับหัวสีไข่
สับสีไข่
<laughs> กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพาเที่ยวบ่อยๆสวัสดีครับผม